สัญญาณแบบนี้เป็นสัญญาณที่ดีค่ะพี่น้องคะ ลมมาแบบนี้เข้าทางเลยพี่น้อง นี่ถืกใจป้าแก้วหลายพี่น้องคะ ให้ลมจักอาทิตย์กว่าๆเด้อสองอาทิตย์ก็ได้พี่น้อง ถ้าลมมาแบบนี้เดี๋ยวก็รู้ผลค่ะพี่น้องคะ แบบนี้ถืกใจป้าแก้วอยู่พี่น้องคะ สองวันแล้วสามวันนี่แหละค่ะพี่น้อง สามมื้อแล้วเนาะที่มีลมแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ แบบนี้ถืกใจป้าแก้วหลายนี่ ลมมาแบบนี้ลมโยกจักหน่อยก็ออกดอกแล้วพี่น้อง สำหรับทุเรียนเนาะค่ะเนาะ ปีสองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันสิลมเดี๋ยวจักมื้อลมฝนหรือลมหนาวพี่น้องคะ เนี่ยถ้ามาแบบนี้โอ้ยถืกใจหลายพี่น้องเอ้ยถืกใจป้าแก้วคัก